ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะครับ ผมขอชี้แจงอะไรบางอย่างก่อน คือช่วงนี้นะครับมันมีคอมเมนต์ประเภทหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกตังหงิดทุกครั้งเวลาอ่าน นั่นก็คือคอมเมนต์ที่มาแนวแบบถามเรื่องส่วนตัวแบบเรียลไทม์เช่น วันนี้พี่ stream ไหมครับ วันนี้พี่จะไม่ stream เหรอครับ วันนี้พี่จะเล่น deck อะไรครับ พวกคอมเมนต์แนวๆนี้นะครับที่ถามผมใน YouTube เนี่ย ผมขอร้องนะครับว่าไม่ต้องถาม คือเวลาอ่านไปเนี่ยผมก็มีความรู้สึกประมาณว่า เอ๊ะเราก็มี Discord นะ มีเรื่องอะไรนี่ก็สามารถถามใน Discord ได้ ทำไมต้องมาคอมเมนต์ใน YouTube ด้วย ใช่ครับ คือผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ และคือช่วงนี้มันก็เริ่มมีคอมเมนต์ในแนวนี้เยอะขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดคราวหน้านะครับ สงสัยว่าวันนี้ผมจะ stream หรือเปล่า หรือวันนี้ผมจะเล่น deck ไหนเนี่ย มาถามใน Discord เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ เพราะยังไงซะ Cosmic Realm ของเราเนี่ยก็เป็นที่สำหรับทุกคนอยู่แล้ว แต่ก็ทำตามกฎด้วยนะครับ พยายามอย่าสแปม ก็นั่นแหละครับ เรื่องที่อยากจะชี้แจง ทีนี้ไปสู่เนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่า เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของเหตุการณ์ Ruination แล้วก็เหตุการณ์ของ Sentinel of Light ซึ่งตั้งแต่เดือนก่อนนะครับ ผมก็ได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับพวก Sentinel ไปซะเยอะแล้ว ผมก็เลยมาฉุกคิดนะครับว่าผมยังไม่ค่อยทำเนื้อเรื่องของพวกผีใน Shadow Isles เลยนี่นา ดังนั้นครับในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนั่นแหละ เรื่องของกองทัพในเกาะต้องสาปที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของราชา Viego โดยผีที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ เราขอเอามาจาก Roots of Ruin รากฐานแห่งการล่มสลาย หรือจริงๆแล้วมันก็คือแผนผังความสัมพันธ์ของตัวละครใน Shadow Isles นี่แหละครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาบอกเล่าในเรื่องของตัวละครที่ปรากฏใน Roots of Ruin รวมถึงความสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆด้วย ดังนั้นถ้าเกิดพร้อมแล้วครับ ก็เริ่มกันเลยกับตัวละครแรกครับ Viego The Ruined King เรียกได้ว่าเป็นบอสใหญ่ของที่นี่เลยนี่ก็ไม่ผิดนะครับ อย่าง Viego จุดเริ่มต้นของหายนะที่เกิดขึ้นใน Runeterra แล้วก็เป็นผู้เปลี่ยนแปลง Blessed Isle ให้กลายเป็น Shadow Isle ซะด้วย ประวัติแบบเจาะลึกของพี่แกนะครับ ผมจะเอามาพูดในอนาคต แต่ว่าในตอนนี้ขอเป็นเรื่องย่อก่อนแล้วกันสำหรับตัวของ Viego ครับ เขานั้นคือองค์ราชาที่มาจากอาณาจักรอันแสนห่างไกลที่มีชื่อว่าคามาวอ ซึ่งเขาครับมีภรรยาหรือว่าราชินีที่เขารักมากๆ ที่มีชื่อว่าอิโซ ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งครับ ตัวของอิโซเนี่ยได้ปกป้อง Viego จากการลอบสังหารของมือสังหารคนหนึ่งทำให้ตัวของเธอครับได้เสียชีวิต และ Viego ที่โศกเศร้ามากๆครับก็ได้พยายามหาวิธีในการคืนชีพให้อิโซ ซึ่งเขาครับก็ได้พบกับเกาะที่มีชื่อว่า Blessed Isle เกาะศักดิ์สิทธิ์ที่กล่าวกันว่าที่นั่นครับมีน้ำพุแห่งชีวิตที่สามารถเยียวยาทุกสิ่งที่บาดเจ็บได้ Viego ไม่รอช้าครับนำกองทัพของตัวเองไปยังที่นั่น แต่หลังจากที่ได้คำตอบที่ไม่น่าพอใจครับ ตัวของ Viego เนี่ยก็ได้สั่งให้ทหารของเขาสังหารทุกคนที่อยู่ใน Blessed Isle แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจาก Thresh นะครับที่เป็นนักบวชบนเกาะให้เขานะครับได้เจอกับน้ำพุแห่งชีวิต เรื่องราวก็จะเหมือนเดิมนะครับ Viego พยายามใช้เวทมนต์เพื่อให้อีโซเนี่ยฟื้นคืนชีพ และพอเธอฟื้นขึ้นมาจริงๆนะครับ เธอกลับกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ขอร้องให้ Viego ครับนำพาวิญญาณของเธอเนี่ยไปยังโลกแห่งความตายอีกครั้งหนึ่ง Viego ที่ทำอะไรไม่ถูกนะครับ ก็เลยได้ใช้เวทมนต์เนี่ยแรงกว่าเดิม แต่ได้เห็นว่าเขานั้นเสียสติไปแล้วนะครับทำให้เวทมนต์เนี่ยมันรุนแรงมากๆ จนเปลี่ยนให้ Blessed Eye นะครับกลายเป็น Shadow Eye นี่คือเรื่องย่อนะครับที่ผมพูดไปตั้งหลายครั้งแล้วนะ แต่ว่าคงต้อง recap กันบ่อยๆนั่นแหละ และในอนาคตนะครับน่าจะมีการพูดถึงอีก ทีนี้เรารู้จักกับราชาแล้วครับ ต่อไปไปดูราชินีกันดีกว่า กับ Isolde The Ruined Queen อันนี้นะครับเป็นฉายาที่ทาง community ตั้งให้นะ เพราะจริงๆแล้วอีโซนะครับยังไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนในเกมหลัก เอาเป็นว่านะครับประวัติของอีโซเนี่ยก็คือ เธอนะครับเป็นช่างเย็บผ้าสามัญชนคนปกติ ที่อยู่มาวันหนึ่งครับตัวของเธอเนี่ยก็ได้พบกับ Viego ราชาของคามาวอ และตัวของ Viego ครับก็ตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าตัวของ Viego เนี่ยรักเธอคนนี้มากๆทำให้ฐานะของอีโซที่เคยเป็นช่างทอผ้านะครับได้เปลี่ยนไปกลายเป็นราชินีของคามาวออย่างรวดเร็ว ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับทั้งสองคนนี้ก็รักใคร่กันดีเหมือนกับฉบับสามีภรรยาทั่วไป ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้อีโซเนี่ยได้เอาตัวเองขัดขวางเส้นทางดาบของมือสังหาร ที่จะมาสังหาร Viego นั่นเอง เน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าตัวของอีโซเนี่ยก็รัก Viego จริงๆ เพราะบางคนคิดนะครับว่าตัวของ Viego เนี่ยรักอีโซแต่ว่าอีโซเนี่ยไม่รักตอบ ก็เลยบังคับให้อีโซมาเป็นราชินีจริงๆไม่ใช่นะครับสองคนนี้นะครับเป็นคู่รักที่รักกันมากๆอ๋อแต่นอกจากนี้แล้วนะครับตัวของอีโซเนี่ยก็มีลูกสาวด้วยนะ ซึ่งเธอคนนั้นครับก็คือเกวน The Hero Seamstress ซึ่งตามประวัติจริงๆแล้วนะครับตัวของเกวนเนี่ยคือตุ๊กตาที่อีโซนั้นเป็นคนเย็บขึ้นมา โดยตัวของอีโซนะครับได้ใส่ความรักลงไปในตุ๊กตานี้ด้วย ในตอนที่ Viego แล้วก็อีโซยังมีชีวิตอยู่จริงๆแล้วตุ๊กตาตัวนี้นี่ก็ไม่ได้มีชีวิตหรอกครับ แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ Viego สูญเสียอีโซและเปลี่ยนให้ Blessed Eye กลายเป็น Shadow Eye เศษเสี้ยวของดวงวิญญาณอีโซครับก็ได้เข้าสู่ตัวของเกวนทำให้เธอครับมีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ แล้วก็ได้มีชีวิตขึ้นนั่นเอง ซึ่งกรรไกรที่เกวนถืออยู่นี่นะครับจริงๆแล้วก็เป็นกรรไกรของอีโซนั่นแหละ ที่ได้รับเวทมนต์นะครับจนมันนั้นขยายใหญ่ขึ้น และในปัจจุบันนะครับตอนนี้ตัวของเกวนนั้นได้เข้าร่วมกับเซนติเนลเพื่อต่อต้าน Viego ครับและทำให้รูนเทอร่าเนี่ยกลับมาสงบสุข ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ Ruination มันจบลงแบบ happy ending ตัวของเกวนนะครับจะยังคงมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แต่เชื่อเถอะเหตุการณ์เนี้ยไม่น่าจะจบแบบ happy หรอก ต่อไปครับใน Root of Ruin เรามาพูดถึงอีกคนหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับ Viego ดีกว่า เธอคนนั้นคือ Kalista The Spear of Vengeance ซึ่งตามเนื้อเรื่องนะครับตัวของคาลิสตาคือหลานของ Viego นะ โดยในอดีตนะครับตัวของเธอเนี่ยเป็นทหารของคามาวอที่ยิ่งใหญ่มากๆเรียกได้ว่าเป็นมือขวาของ Viego เลยก็ว่าได้ ซึ่งในเหตุการณ์ที่อีโซนั้นเสียชีวิตนะครับตัวของคาลิสตาได้รับหน้าที่ให้ไปตามหาวิธีการช่วยอีโซ ซึ่งเธอนะครับก็ได้เดินทางไปยังทั่วรูนเทอร่าผ่านไอโอเนีย ผ่านเวลาแลนด์ผ่านชูริมาจนมาถึงเบเซตไอ ซึ่งเธอนะครับก็ได้รับความไว้วางใจจากคนในเกาะนะเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนดีมากๆ แต่เพราะความบ้าคลั่งของเวโก้แล้วก็การโดนหลอกด้วยทหารอีกคนนึงเนี่ยก็ทำให้ตัวของเธอแล้วก็สามีอย่างเรอดอสหรือเลสลอสนะครับต้องเสียชีวิตที่เบสไอ ใช่แล้วครับเลอดอสกับคาริสตาเนี่ยคือสามีภรรยากัน โดยสำหรับประวัติของเลอดอสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นทั้งแชมเปี้ยนแล้วก็เป็นนักสู้ที่เก่งมากๆในคามาวอร์ ซึ่งเขานะครับก็ได้ทำงานให้กับเวโก้ด้วยความสัตย์จริงเนี่ยแหละ ส่วนในเรื่องปัจจุบันนะครับตอนนี้คาริสตาได้กลายเป็น Lady of Vengeance ที่จะคอยสนอง need ให้กับคนที่ต้องการแก้แค้นทั้งหลาย ส่วนเลสลอสหรือเลดอสนะครับก็ได้เป็นภูตผีใน Shadow Isle ที่ตอนแรกครับพยายามช่วยคาริสตาแต่เมื่อรู้ตัวเองว่าไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ตัวของเขาครับก็เลยเปลี่ยนเป้าไปหาเวียโก้แทน ส่วนคนต่อมานะครับมาดูทางมุมซ้ายล่างบ้าง กับเฮคาริม The Shadow of War ตามประวัติแล้วนะครับตัวของเฮคาริมเนี่ยคือชายรูปร่างสง่าที่มีความแข็งแกร่งมากๆ เขานะครับเคยได้เป็นมือขวาของเวียโก้ครั้งหนึ่งในตอนที่คาริสตาเนี่ยไปตามหาวิธีในการช่วยอีโซ ซึ่งในตอนนั้นนะครับตัวของเฮคาริมเนี่ยก็พยายามเป่าหูเวียโก้แล้วก็พยายามให้เขาเนี่ยเกิดความบ้าคลั่งมากขึ้น ซึ่งในเหตุการณ์การเปลี่ยน Blessed Eye ให้กลายเป็น Shadow Eye เนี่ยตัวของเฮคาริมนะครับคือผู้ที่สังหารคาริสตาแล้วก็เลอดอส อีกทั้งยังเป็นแนวหน้าในการเข่นฆ่าผู้คนของ Blessed Eye ด้วย โดยในตอนนี้นะครับตัวของเฮคาริมเนี่ยเป็นหนึ่งในสามแม่ทัพใหญ่ของ Shadow Eye ซึ่งเป็นที่เลื่องลือมากนะครับว่าถ้าเกิด Shadow of War เข้าสู่สนามรบ ทุกสิ่งมีชีวิตครับต้องดับสูญอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ถูกยืนยันแล้วนะครับในเรื่องสั้นของเฮคาริมทั้งสองเรื่อง อย่างไร้คนรอด และผู้ก่อความวินาศแห่งเฮเวนฟอล ซึ่งเขานะครับคือนักรบบ้าคลั่งที่ชื่นชอบในการเข่นฆ่าผู้คนเป็นชีวิตจิตใจ อีกทั้งในตอนนี้นะครับตัวของเฮคาริมก็เปลี่ยนรูปร่างไปอีกแล้วด้วย คือต้องบอกก่อนนะครับว่าตั้งแต่ที่เฮคาริมนั้นได้กลายเป็น undead ใน Shadow Isle เนี่ยตัวเขานะครับได้ตายมาแล้วหลายครั้งทำให้รูปร่างของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับตัวของเฮคาริมเนี่ยจะตายจากการสู้กับเรอดอสเนี่ยแหละ อ๋อจริงสิจะได้ตายก็ไม่ใช่เขาต้องเรียกว่าสูญสลายไปแล้วก็กลับคืนมาแล้วกันนะ ทีนี้พอเราพูดถึงคำวอจบนะครับ ต่อไปเราไปดูทางฝั่งของ Blessed Eye มั่ง กับคนแรกครับอย่าง Thresh the Chain Warden ตัวของ Thresh นะครับเขานั้นเคยเป็นนักบวชที่อยู่ใน Blessed Eye ซึ่งด้วยความที่เขานะครับเป็นคนที่ออกจะวิปริตหน่อยๆทำให้ผู้คนในโบสถ์นะครับมาจากกีดกันเขาและให้เขานะครับไปทำงานในส่วนลึกที่สุดของโบสถ์ทำให้เขานะครับเกิดความแค้นที่มีต่อ Blessed Eye แต่เมื่อราชาแห่งการล่มสลายอย่างเวโก้ครับนำทัพขึ้นมาตัวของเขาครับก็รู้สึกดีใจมากที่ผู้คนใน Blessed Eye เนี่ยต่างตายด้วยน้ำมือของเวโก้ทำให้เขานะครับตั้งใจที่จะสวามิภักดิ์แก่เวโก้แล้วก็นำพาเขาครับไปที่น้ำพุแห่งชีวิตเจอเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับตัวของเทรชเนี่ยก็ได้กลายเป็น undead และได้กลายเป็น Chain Warden ผู้พิทักษ์ของเกาะ Shadow Isle ครับที่จะคอยนำพาทุกวิญญาณมากักขังไว้ในตะเกียง และวิญญาณเหล่านั้นครับต้องทนทุกข์ทรมานจากฝีมือของเขาเนี่ยไปชั่วกัปชั่วกัลป์ โดยในปัจจุบันนะครับตอนนี้เทรชนั้นได้กลายเป็น Unbound Thresh แล้ว ซึ่งตามเนื้อเรื่องนะครับตัวของเทรชเนี่ยได้เก็บวิญญาณของผู้คนจากทั่วรูนเทอร่ามาเยอะจนเพียงพอ ที่ทำให้ดวงวิญญาณเก่าของเขานะครับตื่นขึ้นมา และเมื่อวิญญาณร่างหลักของเทรชนะครับตื่นขึ้น มันนะครับก็ได้สร้างร่างกายให้กับตัวของเทรชจนตอนนี้ครับเขากลายเป็น undead ที่มีเนื้อหนังแล้วนะ แต่แน่นอนครับความวิปริตของเขาเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งตะเกียงที่เปลี่ยนรูปร่างไปนะครับก็ทำให้เทรชเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ที่นี่ครับไปดูกับอีกคนหนึ่งที่เป็นนักบวชเช่นเดียวกัน นั่นคือยอริก Shepherd of Soul ซึ่งเขานะครับก็เคยเป็นนักบวชของ Blessed Eye แต่ในเหตุการณ์ที่ Viego ครับเปลี่ยน Blessed Eye ให้กลายเป็น Shadow Eye ตัวของยอริกครับเกือบจะได้กลายเป็น undead ที่สิ้นสติ แต่ว่าได้เศษเสี้ยวของน้ำพุแห่งชีวิตที่เขาครับเก็บไว้ในขวดแก้วตรงที่เขาให้คอไว้นั่นแหละเออทำให้เขาครับยังสามารถคงสติอยู่ได้ ในตอนนี้ครับตัวของยอริกเนี่ยกำลังพยายามรวบรวมพวกภูตผี เพื่อไปต่อกรกับ Viego เช่นเดียวกับเรรอสหรือว่าตัวของเมาคาย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับการยืนยันเลยนั่นก็คือ Maiden ที่อยู่เคียงข้างยอริกนะครับใน ultimate ของเขา Maiden คนนี้นะครับอาจจะเป็นอีกหนึ่งดวงวิญญาณที่มีวิญญาณของอีโซสิงสถิตอยู่ก็ได้ มาถึงตัวละครสุดท้ายกันดีกว่าครับใน Root of Ruin บางคนน่าจะสงสัยเนาะว่าทำไมชายคนนี้ครับถึงโผล่มาด้วย คนคนนี้ครับก็คือวลาดิเมียร์ The Crimson Reaper ซึ่งตามในเรื่องจริงๆแล้วนะครับตัวของวาลาดเนี่ยคือลุงของเวียโก้นะด้วยเหตุผลที่ตัวของวาลาดนะครับมีชีวิตมาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบัน ก็เพราะว่าเขานะครับได้รับพลังเหล่านี้มาจากดาคิน ซึ่งเอาจริงแล้วนะครับตัวของวาลาดเนี่ยนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีหลายแง่มุมมากๆ มีหลายมิติมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆด้วย แล้วก็ถ้าเกิดถามว่าตัวของวาลาดนะครับจะมีบทอะไรในเหตุการณ์ Ruination ไหม ตอนนี้ค่อนข้างน่าเสียดายมากนะครับที่ยังไม่มีเนื้อเรื่องอะไรบ่งบอกว่าวาลาดเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เลย แต่ผมก็คาดหวังนะครับให้คุณลุงของเบียโก้คนนี้เนี่ยมาต่อกรกับหลานชายตัวเองสักหน่อยหนึ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับกับความสัมพันธ์ของเหล่าภูตผีจาก Root of Ruin หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วก็ขออภัยด้วยที่recap ในเรื่องของเวียโก้ที่ช่วงนี้ค่อนข้างจะมีเยอะเกินไปแล้ว แต่ก็หวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อกันนะครับ ในวิดีโอหน้านะครับเราจะมาสรุปเนื้อหาใน phase แรกของ Ruination หรือก็คือ phase ของเดมาเซีย ทั้งฉบับแอนิเมชัน comic แล้วก็ในตัวเกม League of Legends ด้วยเช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นนะครับเราจะมาพูดถึงเฟลยอร์ด น็อกซัส ไอโอเนีย แล้วก็ทากรตามลำดับเลยนะ ก็ช่วยรอหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งเล่น phase ของเดมาเซียจบเอง ก็ตามนั้นแหละ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ในหมอกทมิฬนะครับ